ดีครับวันนี้เราช่องแบบวีนะวันนี้เราจะมา
เล่นเกม
เล่นเกมใหม่นะครับที่เปิดตัวนะครับเอาเข้าจริงมันก็น่าจะเปิดตัวมานานแล้วนะครับแต่ผมจะลองมาเล่นดูนะ
เหมือน คำคุณจำคำของผมได้ไหมที่บอกว่ามันจะมีการเล่น Arena Breakout ใช่ครับรอมานานใช่ไหมครับตอนนี้มาแล้วนะครับ
แล้วชื่อเราก็พักซีรีส์ไมค์คราฟไปก่อนนะเพราะตอนนี้ยังสร้างแบบไม่เสร็จนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะอยู่ในแมปอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะผมจะลองเลือกปืนก่อนนะครับแต่ผมยังไม่รู้นะว่าจะต้องเลือกปืนอะไรก่อนนะครับเอาปืนนี้แล้วกัน ซึ่งตอนนี้ผมกำลังหันอยู่แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้ ผมเป็นคนที่ชื่อวิลเลียมนะ คนไทยนะ ผม นี่มุมมองเนี่ยเป็นมุมมองของน้องผมนะส่วนผมก็คือคนที่อยู่ข้างหลังนะ ก็คือผมไม่ได้ชื่อโยริอันนั้นนะครับ อุ้ย ปาระเบิดใส่เพื่อน
ส่งลงมาเนาะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องผมกำลังวิ่งหนีอยู่ส่วนผมถือ sniper นะแต่น้องผมถือปืนกล มันอยู่ส่วนน้องผมก็ได้ตายแล้วนะส่วนผมยังรอดอยู่ อ่ะ ไม่ผมตายแล้ว
เล่นยากจริงๆเนี่ยความรู้สึกจริงๆนะผมไม่ค่อยชอบเกมนะเป็นเกมหนึ่งในเกมที่แบบ เกลียดเป็นระดับต้นๆเพราะว่ามันนั้นเพื่อนในทีมกากครับนั่นแหละเป็นหนึ่งในเกมนั้นเลยแหละแต่ว่าพี่ผมเขาก็ชอบนะคะถ้าเราเล่นคนเดียวมันจะเล่นง่ายเว้ยแต่ถ้าเกิดเล่นหลายๆคนน่ะ บอกเลยถ้าเพื่อนเราถ้าเกิดเราไม่สนิทนะเราก็ประมาณแบบคุยเลยแหละไปคุยเลย
ซึ่งผมเนี่ยจะเป็นคนหัวโล้นๆในทีมนะ แต่คุณมองไม่ออกหรอว่าผมคือใคร
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นะซึ่งก็คือคนที่น้องผมเล็งนะอันนี้มุมมองโทรศัพท์เนี่ยมุมมองของน้องผมนะ ส่วนมุมมองที่อัดคลิปนะ ซึ่งจะเป็น Arena Breakout EP 1 นะ ส่วน Minecraft อาจจะต้องรออีกยาวเลย
ลบลบลบ
ครับส่วนคุณจะเห็นแค่มุมมองน้องผมนะส่วนผมเนี่ยก็กำลังตั้งใจเล่นอยู่
ตั้งใจเล่นอย่างหนักเลยตายไปหนึ่งคนแล้ว เล่นมันๆเลย มันแก่นๆเลยเห็นแล้วเห็นแล้วพี่ไปเห็นแล้ว
ซึ่งแบตก็เริ่มน้อยแล้วนะครับ
ผมจะวางเลย ว่า Arena Breakout part 1ก่อนนะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย